โอ้ โอ้ ปลา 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 นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เฮ้ย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ได้สองตัวแล้วครับ ปลาเขากระโดดขึ้นครับ ปลา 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 โดดขึ้นในทางได้สองตัวน้อยๆ บางเช้าผมได้ไปสี่ บางเช้าได้ไปสี่ มาบ่ได้แล้วแหละ เด็ดตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ ได้สี่ เอ้ย ได้สามตัวแล้ว เป็นเจ็ดแล้ว เป็นเจ็ดแล้ว เป็นเจ็ดตัวแล้วครับ ลางเทื่อที่ขึ้นอยู่ทางพี้ก็มี เดี๋ยวเราเอาไปตื่มกัน เดี๋ยวเอาไป นี่ตัวหนึ่ง เอา นี่ตัวหนึ่ง โอ้ มันพวกแนมเห็น เอา เอาทางพี้ก่อน โอ้ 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 ไป ป้องไว้เมื่อกี้หายไปไสจ้ะ หกเจ็ดโตแล้ว เขาสิอยู่แถวนี้แหละ นี่เด้อตัวนึง ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้สุพจน์ก่อนนะครับผม